ถ้าคุณคิดว่าหน้าจอสมาร์ทโฟนไม่มีทางดีขึ้นไปกว่านี้แล้วคุณอาจต้องเปลี่ยนใจ เพราะ realme พร้อมเปิดตัวนวัตกรรมใหม่ในรุ่นเรือธง GT 8 Pro ที่ไม่ได้แค่ปรับปรุงเล็กน้อย แต่ถือเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้ง 6 ด้านของหน้าจอ แต่นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามทำไมการเพิ่มความละเอียดจาก 1 5K เป็น 2K ถึงส่งผลต่อการใช้งานจริง และการเปลี่ยนดีไซน์หน้าจอจากโค้งมนเป็นหน้าจอตรงแท้จริงแล้วดีขึ้นจริงหรือไม่ เรามาเจาะลึกทุกส่วนสำคัญไปด้วยกัน เริ่มต้นจากความร่วมมือระหว่าง realme กับบอยผู้ผลิตหน้าจอรายใหญ่ของจีน ซึ่งช่วยพัฒนาหน้าจอ 2K ที่ไม่ใช่แค่คมชัดกว่าเดิม แต่ยังปรับแต่งให้เหมาะกับการใช้งานจริงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมดูหนัง หรือทำงานออฟฟิศความละเอียดระดับนี้ทำให้เห็นรายละเอียดเล็กที่สุดในภาพขณะที่อัตราการรีเฟรชที่เพิ่มจาก 120 Hz เป็น 144 Hz ช่วยให้การสไลด์หน้าจอ หรือเล่นเกมมีความลื่นไหลแบบไร้รอยต่อแม้ แต่ในฉากที่มีการเคลื่อนไหวเร็วที่สุด แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือการปรับดีไซน์หน้าจอจากเดิมที่ใช้ขอบโค้งมน4ด้านมาเป็นหน้าจอตรงพร้อมมุม R ที่ใหญ่ขึ้นไม่เพียงเพิ่มความสะดวกในการจับเครื่องขณะเล่นเกม แต่ยังลดปัญหาการบิดเบือนของฟิล์มกันรอยที่เคยพบบ่อยในรุ่นก่อน ซึ่งนักเล่นเกมหลายคนอาจมองว่าการเปลี่ยนดีไซน์นี้สำคัญกว่าการเพิ่มความสว่างสูงสุดถึง 7,000 นิต เพิ่มขึ้นจาก 6,000 นิต เพราะความสว่างที่สูงขึ้นช่วยให้ใช้งานกลางแจ้งได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในแง่ของการปกป้องดวงตา realme GT 8 Pro ใช้เทคโนโลยี DC Dimming แบบใหม่ ซึ่งลดแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย โดยไม่ทำให้ภาพดูมืดพร้อมโหมดเฉพาะที่จำกัดความสว่างไว้ที่ 1 นิตในช่วงดึกนอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันดวงตาแบบโพลาไรซ์วงกลมที่ช่วยลดการสะท้อนของแสงรอบข้างขณะที่การปรับเทียบสีด้วยฮาร์ดแวร์แทนซอฟต์แวร์ทำให้การแสดงผลสี แม่นยำมากขึ้นแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีแสงแปรปรวน และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจลืมคิด ความละเอียด 2K แม้จะสวยงามแต่ก็ใช้พลังงานมากขึ้น แต่ realme ตอบโจทย์ด้วยแบตเตอรี่ขนาด 7000 mAh ที่ไม่เพียงเพิ่มอายุการใช้งาน แต่ยังช่วยให้สมาร์ทโฟนรักษาความสดใสของหน้าจอได้ตลอดทั้งวันคุณคิดว่าการเพิ่มขนาดแบตเตอรี่เป็นเพียงทางออก หรือ realme ควรลงทุนในเทคโนโลยีประหยัดพลังงานเพิ่มเติม แสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ ที่มา inadio https://inagen.in/2025/09/26/realme-gt8-pro-the-ultimate-all-round-upgrade/